ขันมันอยู่โตนน่ะ
แม่นบ่พ่อ
มันทางนี้ด้วยมามันบ่ได้
โอ้มันบ่ได้เบิ่งเนาะ
เบิ่งมัน
ครับอาจสิดิ้นแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวัดสุขุทุกคนกันแล้วกันครับครับผมวันนี้ผมอยู่กับ อีพ่อหักนะครับอีพ่อกุลเฮาสิพามาเยี่ยมชมอาณาจักรของอีพ่อนะครับมื้อนี้ อาณาจักรอิหยังก็สิไปพาไปเบิ่งครับอาณาจักรอิหยังนะครับ สิพาไปเบิ่งอาณาจักรของพ่อเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอาไปเบิ่งนะครับว่าสิอาณาจักรอิหยังสิอุบอิบไปก่อนสิพาไปเบิ่งสิน้อยสิหลายส่ำใดครับเอาพาไปเบิ่งกันเลยครับ เนี่ยครับผม ตอนนี้ก็ฮอด เป็นแหล่งซ่องสุมของอาณาจักรของพ่อกุลแล้วครับนี่ นกเขาครับนกเขาพาเบิ่งนกเขาครับ มันถือโอกาสผมพอดีผม ว่างเว้นจาก ภารกิจก็เลยพามาเบิ่งนกเขาพ่อกุลครับ อันนี้เป็นนกไม้เนาะพ่อเนาะ
ลงใหม่
นกไม้เบิดนะครับนกไม้เบิด ทุกตัวให้พาเบิ่งทีละตัวละตัวเลย แต่ว่าตัวนี้ สนใจแล้วครับตัวนี้ เอาไปพิจารณาอยู่สิมาขอแบ่งอีพอไปอยู่คือกันนะครับตอนนี้ <laughs> เอาไปงวดก่อนเอาไปงวดก่อน ตัวหนึ่งมันเป็นมัดศพไป แต่ตัวหนึ่งคืออยู่นะครับ
บักนี้แล้ว บักนี้ก็งามหลายอยู่
เบิ่งอันนี้ตุ่มอีพอเราเฮ็ดเองนะครับ
หางมันยาว
ตัวนี้บ่พอ อ๋อ ตุ่มนี้บ่คือไผเลยครับตุ่มนี้ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองบ่พอ
เฮ็ดเองนะ
โอ้เข้าท่าเข้าท่าคันแม่นซื้อตุ่มไปนี่เอาไปดัดแปลงเป็นเฮ็ด อันนี้ยังก็ ตุ่มใส่ปลาก็ได้ <laughs> เอามาเบิ่งครับตัวนี้ครับตัวนี้ มาโดนเอาพอตัวนี้ ตัวนี้อยากแห่แน่เนาะ อยากสิแค่แน่จักหน่อยตัวนี้ก็คันแล้วบ่พอ นี่พอ
มันอยู่นอกที่จริงว่าเรามาหอย
คัด โอ้แต่มาหอยเพิ่นว่ามันบ่ออก โอ้ ก็สิ แห่แหน่เด้อครับเพราะว่ามันเป็นนกใหม่ มันก็บ่เคยถ่ายกล้องจักเทื่อมันก็ตื่นแหน่หน่อยครับ
ตัวก็ขันแล้ว สองกุ๊ก
ตัวนี้บ่ โอ้ ช่วงนี้เป็นน้องช่วงไอ้นกกำลังผลัดขนนะครับ บางตัวอาจสิอยู่ แต่ว่านกอยู่นี่คันอยู่โดนก็สิประมาณปีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ แม่นบ่พ่อ
ว่างนี่ล่ะ นี่จะนอกมาอีเบิด
มาอยู่นำพ่อกุลนี่ประมาณปีหนึ่งครับ พอมันช่ำไว้เนาะนะครับ ตัวนี้คันแล้วว่าซั่น
มันขามันบ่ทันแดงเนาะ
อ๋อ พวกนี้เป็นนกชำนะครับนกชำ อันนี้บ่ถึงปีนะครับ นกชำไว้เบิด
คือบ่นึง
แน่ตัวใดกำลังอ่อยๆอยู่น่ะ
บ่ใช่ล่ะบ่นึงนี่คือมันนกเขาอยู่ ขามันแดง
ได้ยินเสียงขันอยู่ครับจักอยู่ไสมันหลายแฮง เดี๋ยวจะพาเบิ่งไปทีละตุ่มไปเลย พาวิเคราะห์ไปนำกัน
ก็ขันอยู่เนี่ยมันยังห่าง
ว่าตัวนี้คือนกแม่ไว้พอ แต่ก็บ่รู้ดอกว่า พ่อมันก็ บ่ได้เน้นต่อเด้อครับเน้นเอาไว้ฟังเสียงครับ
อืม
ผมก็ใหม่คือกันพ่อก็ใหม่คือกันครับ ผมก็ ซุ่มๆไปคือกันนะ <laughs> ก็พามาเบิ่งไปนำกันครับวิเคราะห์ไปนำกัน แต่ว่าอยู่นี่มีนกใหม่เบิดทุกตัวครับ นกใหม่ทุกตัว บางตัวก็คันแล้วบางตัวก็ยังคันนะครับ
มันขันมันอยู่โตนน่ะ
แม่นบ่พ่อ
มันโดยมากมันบ่ได้
อ๋อมันบ่ได้เบิ่งเนาะ
เบิ่งมัน
ครับอาจสิดิ้นแหน่เด้อครับเด้อ คันทุกตัวบ่ค่อยได้เบิ่งแล้วว่ะ
มันก็ย่อยขันอยู่ยามห่อนอนห่อหยังมันก็ขันอยู่นะ
ครับ
อันนั้นก็ต้นก็สองกุก
ตัวนี้สองกุกพอแล้วว่ะนะครับ สองข้างนอกมีบ่พอนี่
เป็นไง นี่
อ๋อโอ้ตัวนี้ก็ต้นเต็ง
บางทีก็ขันแบบ
ตัวนี้ก็งามเลยครับ ตัวนี้ก็สวย
สงสัยบอกนี่ มันสีก็
มึงหันนี่บ่ มึงหันนี่บ่ โอ้ตัวนี้
ฟังมันขันอยู่ซื่อ
โอ้ตัวนี้โอ้เป็น ตัวน้อยเนาะเพิ่นนี่
ตัวน้อย รุ่นน้อย
ตัวนี้
นี่ก็รุ่นน้อย
โอ้
นี่ก็รุ่นน้อย
ตัวนี้ขุดนะเนาะยามคนบ่อยู่แล้วเนาะ นกอยู่นี่ครับยืนส่งงามแทบจะทุกตัวเลยครับ โอ้สวยทุกตัว นี่มันได้อีกพ่อ ให้พ่อคุณพายเบิ่งครับ ไปเอาไปข้างนอกกันครับ ครับ ไปข้างนอกสองตัวนี่บ่พ่อ มีสองตัวนี่บ่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็คันแล้วเนาะ
โอ้นี่ ตัวนี้คือเป็นตะขุนอยู่ครับ โอ้ลายปีกสวยไหมตัวนี้ มันเด่นแน่ครับเพราะว่าบ่เคยไก่คนจักเทื่อ มีแต่นกช่ำนะครับนี่
ไปก็ไปจะเนี่ยมาเขาให้ชนเลย
โอ้มักส่งตุ่มแล้วแห้งครับ
ที่บางทีอยากแค่อยู่นี่ คนขายมาขายไปก็มาขนุงเสีย ยังสีข้าอยู่ขนุงเสียเอาแล้วปั๊บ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 เลย
มันตื่นสีเสือ อ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝนตก <laughs> ตัวนี้บ่
นั่งอยู่นี่มึงนั่งอยู่มันก็ขันตัวนี้แบบนี้
บางนี้บ่ฮะ โอ้ นี่ครับ โอ้งามอีดีตัวนี้ครับ
นั่ง มันมาหน่อยนั่งอยู่มันก็ขันตัวนี้
งาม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 ครับตัวนี้ โอ้มักเลยมักเลย โอ้หนักจังกัน สิพาเบิ่งนกตัวนี้คักๆครับวิเคราะห์ไปนำกัน โอ้ เป็นนกมูลเนาะครับ เอ้ย
ชมรมนกอีก
ลายปีกไหม โอ้ โอ้คักคักคักนกตัวนี้
นี่ว่ามันว่ามีเสียงขัน นี่บางทีคนบ่อยู่มันจะขันอยู่เสมอครับ
ครับ โอ้ตอนนี้ว่าท่านไหนนับสู่ฟังนะครับเดี๋ยวสิสะดุดยอดสู่ฟังว่ามียักตุ่ม อย่างที่เรียนไปครับเป็นนกช่ำทุกตัวนะครับ
กุกหนึ่ง บักหางกองสองกุก
บางนี้บ่พ่อ กุ๊กหนึ่งบ่
บักเนื้อสองกุก
โอ้โอ้ นกตัวนี้ ไม่เสียนซอจ้ะครับเสียนซอ เสียนซออยู่ข้ออยู่ เออ โอ้ โอ้พุ่นนะ สนับปีกทียิบเลยครับ ลายปีกมัน เบิ่งบ่เป็นดอก
นั่งอยู่นี่ว่ามันขันขาขันเอาเว้ยวะหางมันเพราะว่าหางมันสิยาวแล้วยาวแล้วนะ
ตัว โอ้ <laughs> ตัวนี้เหมือนนกลูกว่ะ เหมือนนกลูกเหมือนแบบว่าบ่ทันโคตรไอ้สอยคอให้มันเต็มเลย
โอ้มันคันนะเว้ย
ตัวใด เท่านี้บ่ที่เท่านี้ เท่านี้บ่
กุกเดียว กุกเดียวที่ตัวนี้มันมี
มัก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 ตัวนี้แหละ คืออยู่พอมักอยู่ตัวนี้
คนว่าคนอยู่ใกล้ๆมันก็กันนะตัวนี้ มันไปเขียดมันคนเมือง นั่งมันก็กัน
พวกนี้ขันเบิดแล้วเด้อครับ พวกนี้ขันเบิดแล้ว โอ้ โอ้ ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เด้นี่ หน่วยก้านดีอยู่ โอ้ คือปีกใส่ได้บักนี่ โอ้ ตัวนี้ก็แม่นเสียนซอนะครับ ตัวนี้ ซออยู่คอนี่เลย นี่แหละครับเป็นอาณาจักรนกเขาของอีพ่อเฮาเนาะนะครับ สวยๆ สวยๆ สวย โอเคครับ มีทั้งเบิดจักตุ้มพ่อ ฮะ 30 อยู่บ่
ยังอยู่ 29
<laughs> ตอนนี้ได้ 29 ตอนก่อนเนี่ย 30 กว่าครับ เพราะว่าผมแบ่งไปแล้วนะครับ หมดก่อน อันนี้ก็เป็นพระเอก พระเอก พระเอกครับ พระเอก พระเอกประจำฟาร์มเพิ่น
<coughs> มันมีนกเก่า
ตัวนี้สองกุก
นกเก่าแค่ตัวนี้
นกเก่า ได้นกเก่าตัวเดียวครับ อันนี้สองกุกนะครับ
สูง 30
โอเคครับ นะ มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ พามาเบิ่งนกเขานั่นอีพ่อกุลนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ